ค่ะ วันนี้คุณย่าก็ทำงาน เลิกกลับมาบ้านนะคะ มะเขือเทศ <laughs> ดกนะคะเนี่ย แต่เขาหนาวแล้ว ดูเขาจะสุกให้หรือเปล่า ในโรงปลูกผักก็ ยังได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะคะ มะเขือเทศ <coughs> มีมะเขือเทศที่ยังเหลือให้เก็บกินได้อยู่เรื่อยๆ ผักแพรว กะเพรา มะเขือ มะเขือเปราะ นี่ค่ะ มะเขือเทศก็ยังสุกเรื่อยๆให้เราได้กินอยู่นะคะเนี่ย นี่มะเขืองามงามต้นมะเขือ เป็นดอกนะคะ ไม่รู้เขาจะติดให้หรือเปล่า มะเขือ ปลูก ช้าเกินไป กวางตุ้ง นี่ก็มะเขือนะคะ มะเขือเปราะนี่ มะเขือเปราะคุณย่า มะเขือเปราะ <laughs> ลูกกระป๊อกกระแป๊กหนาว พริก พริกหยวก หนาวแล้ว สู้หนาวไม่ไหว มะเขือ อืมมะเขือ มะเขือคางกบ เขือคางกบลายๆดอกมัน จะได้กินหรือเปล่าคนจะไม่ได้กินหรอกเพราะรู้สึกจะเป็น จะเป็นโรคจะใบด่าง ใบด่าง มะเขือเทศ ก็ใบ ผักแพรว เนี่ยมะเขือ เขือคางกบเป็นลูก เดี๋ยวจะพาไปเก็บไอ้นั่นนะคะไอ้
เนี่ยค่ะฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองหลอด สองลูกจะเก็บไปต้มกินก่อนวันนี้ <laughs> ฟักทองหลอด เอาไปไม่ไหวต้องให้ ผู้ช่วยมาช่วย แบร์อะดูแดน
Vad ska jag?
แต่ แบร์อะ
Bära?
เออ
Oh, den är tung.
Hur många kilo?
Ja, den är kanske fem.
เออ โอเค
Fem, sex kilo.
อืมไป มีอยู่ลูกเดียวนี่แหละ ฟักทองยักษ์ <laughs>
Är det en sån man äter?
ฟักทอง เออ Den är, den är gott. สอสุวรรณ สุวรรณซอได้กอด
Ja, ja.
อืม ลูกเบลอเลย
Målat huset.
Aha. Har linot kommit?
Ja.
Är färdig?
Nej, det är inte färdigt.
ลูกเบลอไปแล้วโอ้ย โอ้ ปงเน่ง
<laughs> Det gick jag.
โอ้
Kolla.
โอ
Oh.
้ Sönder.
Ja, det är målat eh, där dit. Ska måla där uppe. Och så,
Samma som din huvud.
och så där bak.
Uh, är det färdigt?
Nej, sen så är det en gång till.
อ่าโอ เค
Jag måste måla två gånger.
ดูมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกเบลอไปละ หมดหน้า หมดหน้าไอ้เพาะปลูกแล้วค่ะ หนาวมาแล้ว แอปเปิลก็ แอปเปิลมันเป็นโรคอะมันเป็นรา บางลูกมันเป็นรา แล้วก็ร่วงทิ้งหมดเลย ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ คุณปู่จะสังหารไอ้นี่แล้ว โอ้ย försiktig เด้อ ปู่สังหารไอ้ ฟักทองยักษ์แล้ว คุณย่าจะลองนึ่งกินดูว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง มันจะมันไหม
Ska du ha en sån?
ยะ ว่ามันจะมันไหม ถ้าเกิดว่าอร่อยเดี๋ยวจะเก็บเม็ดไว้ นี่เพื่อนให้มา น้องสาวสุวรรณให้มา ให้ต้นมาปลูก เออ Spara frö จะเอาเม็ดไว้
Var ska vi lägga den?
ฮะ
Där ute igen.
Ja.
Ska vi inte ha någon plastpåse till den?
Är det färdigt? Är det tillräckligt? Inte för lite, en, en bit till.
Okej.
เนื้องามตัวล่ะ เนื้อเหลืองงามดี เนื้อเหลืองงามดีอยู่ เออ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  เออเออเออเอาเออผ่าเก่งเว้ย เก่งเก่งเก่ง คุณปู่ผ่าบอกเออ เออ Tack så mycket เดี๋ยวคุณย่าจะนึ่ง
Mm.
นึ่งลองดู Det var fin นะ
Den är jättefin.
เออ สวย เนื้อสวยสวย
Kan vi lägga den så här bara, eller ska jag lägga den i en påse, eller lägger man den i en påse kanske mull.
เออ
Men sparar man den bara så blir den
อ่าพลาสติก
lite torr.
พลาสติก พลาสติกแหละ เอาเอาอะไรห่อไหมก็ถามว่าเอาอะไรห่อไหมก็เลยว่าเอาพลาสติกห่อแล้วกันจะได้ไม่แห้งวันนี้ก็ง่ายๆนะคะฝัด <laughs> ไปฝัด ผัดฟักทองใส่ไข่ ครัวคุณย่า ก็ ง่ายๆ รวดเร็ว ใส่ใบ อ่าอะไร ใส่ใบ โหระพาหอมๆจากสวนคุณย่านะคะ ไปกินกันเลยค่ะ